ในดินแดนแห่งรอยต่อระหว่างความจริงกับความฝัน ที่ซึ่งเงาแห่งอดีตสามารถทอดทับไปยังอนาคต มีเด็กหญิงตัวน้อยนามว่า Taidy ผู้ซึ่งดวงตาของเธอสะท้อนความหนาวและความปรารถนาที่ซ่อนเร้น ชีวิตของ Taidy เรียบง่ายทว่าแห้งแล้ง เธอโหยหาความสุข ซึ่งเธอเชื่อว่าถูกซ่อนอยู่ในที่ที่เข้าไม่ถึง จนกระทั่งวันหนึ่ง ความปรารถนานั้นได้เปิดประตูบานหนึ่งออก ในห้องใต้หลังคาเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีต Taidy เด็กหญิงวัย 8 ขวบ มักจะใช้เวลาอยู่คนเดียว เธอรู้สึกเหงาๆ และเหมือนว่า ความสุขที่ทุกคนพูดถึงมันอยู่ไกลเกินเอื้อมเหลือเกิน คืนนี้แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเล็กๆ ลงมาพอดี เธอเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง Taidy เสียงเบาๆ ค่อนข้างเหงา <sighs> ทำไมฉันถึงไม่เคยมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาเลยนะ ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วๆ ก็ดังขึ้นมา มันเป็นเสียงที่นุ่มนวล แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกแปลกๆ ที่ยากจะอธิบาย Taidy ได้ยินไม่ถนัดนักว่ามาจากไหน แต่หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น เงา เสียงทุ้มต่ำ นุ่มนวลแต่แฝงด้วยความเย้ายวน Taidy เจ้าอยากได้ความสุขที่แท้จริงใช่ไหม มันไม่ได้อยู่ในโลกที่เจ้าเห็น แต่มันอยู่ในสิ่งที่เจ้าละเลย Taidy เสียงใสซื่อและลังเล เสียงใครน่ะ ความสุข มันอยู่ที่ไหนกันแน่ เงาเสียงยั่วยวนขึ้นเล็กน้อย มันอยู่เบื้องหลังกฎเกณฑ์ที่เจ้าต้องเชื่อฟัง จงลองข้ามเส้นนั้นดูสิ สิ่งเล็กๆที่เจ้าอยากได้ แต่ถูกห้าม สิ่งนั้นแหละคือกุญแจ Taidy พยักหน้าอย่างใช้ความคิด กุญแจ ของที่ถูกห้ามเหรอ คำพูดของเงา มันฟังดูน่าสนใจเหลือเกิน หัวใจของ Taidy เต้นระรัวด้วยความอยากรู้ และความอยากได้ที่แรงกล้า เธอไม่รู้เลยว่า เงาที่กระซิบอยู่นั้น คือเงาแห่งความชั่วร้ายที่จ้องมองความว่างเปล่าในใจเธอมานานแล้ว มันกำลังจะนำพาเธอไปสู่เส้นทางที่คาดไม่ถึง เช้าวันใหม่มาถึงแล้ว เธอเดินมาที่สวนหลังบ้าน มองไปยังดอกท้อแก้ว ดอกไม้ที่แม่รักและหวงแหนที่สุดดอกเดียว ที่แม่กำชับไว้ว่า ห้ามแตะต้องเด็ดขาด แต่ในใจของ Taidy ยังคงก้องไปด้วยเสียงกระซิบของเงา Taidy เสียงพึมพำกับตัวเองด้วยความลังเล ดอกท้อแก้วสวยจังเลย แม่บอกว่ามันพิเศษ แต่ถ้ามันคือกุญแจล่ะ
เสียงกระซิบของเงายังคงดังอยู่ใกล้หู ยิ่ง Taidy ลังเล เงาก็ยิ่งเร่งเร้า ความปรารถนาที่จะสัมผัสความสุขที่ไม่เคยมี มันเอาชนะความกลัวได้ทั้งหมด Taidy ตัดสินใจยกกรรไกรเล็กๆขึ้นมา Taidy เสียงมุ่งมั่นขึ้นเล็กน้อย ถ้าการได้ดอกไม้นี้มา จะนำพาความสุขที่ฉันไม่เคยมี ฉันจะลองดูสักครั้ง
ในวินาทีที่ดอกท้อแก้วหลุดจากก้าน ความหอมหวานชั่วแล่นเข้าสู่ใจเธอ แต่มันอยู่ได้เพียงชั่วครู่ ตามมาด้วยความเย็นเยือกจากเบื้องลึก ความรู้สึกผิดบาปได้ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่ความสุข มันคือรอยร้าวแรกในจิตวิญญาณ เงา เสียงหัวเราะเบาๆเย็นชา ดีมาก Taidy เห็นไหม การละเมิดนั้นหอมหวานกว่าการเชื่อฟังเสมอ Taidy เสียงสะอื้นเบาๆในใจ นี่คือความสุขเหรอ ทำไมมันรู้สึกไม่สบายใจเลยนะ
หลังจากดอกท้อแก้ว Taidy เริ่มกล้าทำเรื่องเล็กน้อยที่ถูกห้ามมากขึ้น เธอพบว่าการโกหกคำเล็กๆทำให้เธอรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้ชั่วขณะ แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีก็เริ่มท้วงติงในทุกครั้ง Taidy เสียงใส แต่ฟังดูไม่จริงใจ อ้อย ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณครู หนูแค่ลืมสมุดไว้ที่บ้านเพื่อนเมื่อวานนี้เองค่ะ เงา เสียงกระซิบเบาๆข้างหู Taidy เก่งมาก เจ้าสามารถจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆได้อย่างง่ายดาย
การกระทำของ Taidy เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มนำของของผู้อื่นมาโดยไม่ขออนุญาต เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าที่เพิ่มขึ้นในใจ ทุกครั้งที่ทำตามคำกระซิบของเงา Taidy จะรู้สึกเหมือนได้พลังชั่วคราว ทว่าหลังจากนั้น เธอยิ่งต้องหันหลังให้กับความทรงจำดีๆในอดีต ความขุ่นใจในเบื้องหลังเริ่มกัดกินเธออย่างเงียบๆ Taidy พูดกับตัวเองเบาๆ โทนเสียงเริ่มหยาบกระด้าง ทำไมทุกคนต้องมีความสุขมากกว่าฉัน ฉันก็แค่ต้องการสิ่งที่พวกเขาไม่เห็นค่า สิ่งที่ Taidy ทำไม่ใช่แค่การละเมิดกฎ แต่คือการแบกรับน้ำหนักของความรู้สึกผิดไว้เอง ความขุ่นใจในเบื้องหลังกัดกินเธออย่างเงียบๆ กลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยดึงรั้งจิตใจของเธอไว้ แม้เงาจะพยายามปลอบโยนว่า ถูกแล้ว Taidy จงคว้ามันมา ความผิดพลาดในอดีต จงปล่อยให้มันจมลงไปในความมืด เจ้าแค่ต้องมองไปข้างหน้า และคว้าเอาทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ
ในคืนหนึ่งที่ลมหนาวพัดแผ่วเบา Taidy กลับขึ้นมาที่ห้องใต้หลังคาอีกครั้ง ความรู้สึกผิดที่สะสมไว้มันหนักอึ้งจนเธอแทบจะหายใจไม่ออก เธอเดินไปที่กระจกเก่าบานใหญ่ และปัดฝนที่ปกคลุมมันออกช้าๆ
สิ่งที่เธอเห็นในกระจก ไม่ใช่ Taidy คนเดิม ดวงตาที่เคยสดใส ตอนนี้กลับว่างเปล่า และเหนื่อยล้าเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ ความผิดที่ทำไว้ในอดีต มันสะท้อนออกมาจากภายในสู่ภายนอกอย่างชัดเจน Taidy เสียงสะท้อนกลับมา สั่นเครือ นี่คือฉันเหรอ ดวงตาคู่นั้นทำไมมันดูว่างเปล่าและเหนื่อยล้าขนาดนี้
ทันทีที่ Taidy เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เงาแห่งความชั่วร้ายก็เข้าแทรกทันที มันพยายามหลอกล่อให้เธอเพิกเฉยต่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของตัวเอง พยายามผลักดันให้เธอจดจ่ออยู่กับอนาคตที่ไม่จริง แต่ Taidy เริ่มรู้สึกถึงความขัดแย้งภายใน อดีตที่เต็มไปด้วยความผิดที่ทำไว้ มันตามมาหลอกหลอนจนไม่มีความสงบสุขเหลืออยู่ เงา อย่าไปสนใจ นั่นคือความอ่อนแอ จงมองไปที่อนาคตที่เจ้าจะครอบครองทุกอย่าง เจ้าจะยิ่งใหญ่ ความสุขที่แท้จริงรออยู่ข้างหน้าแล้ว Taidy แต่ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
Taidy ละเลยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีทั้งหมด เธอเชื่อในคำสัญญาของเงา และเดินตามมันเข้าสู่ ป่าแห่งความหลงผิด ป่าที่เต็มไปด้วยความคิดที่บิดเบือนและไม่เป็นความจริง Taidy มุ่งหน้าไปข้างหน้าโดยไม่เหลียวหลัง เพราะเชื่อว่าจุดหมายนั้นจะยุติความโดดเดี่ยวของเธอได้ เงา เร็วเข้า Taidy อย่าปล่อยให้อดีตฉุดรั้งเจ้าไว้ ความสุขอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว Taidy
ฉันจะไปถึง ฉันต้องไปให้ถึง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงประตูแห่งความหวังปลอม มันเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่ที่ส่องประกายระยิบระยับ ราวกับสร้างจากความฝันที่ถูกบิดเบือน Taidy มองด้วยความตื่นเต้นและคาดหวังอย่างสุดหัวใจ เงา เห็นไหม Taidy นี่คือสิ่งตอบแทนสำหรับความกล้าหาญของเจ้า อาณาจักรของความสุขนิรันดร์ที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร รอเจ้าอยู่ข้างใน Taidy เสียงเต็มไปด้วยความคาดหวังสุดท้าย ความสุขนิรันดร์ ฉันจะได้ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว
Taidy หลับตาลงด้วยความคาดหวังว่า เมื่อก้าวผ่านประตูนี้ไป ทุกความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดจะหายไป เงาผลักเธอเบาๆ ความสุขที่แลกมาด้วยการทำร้ายจิตใจตัวเองและผู้อื่นกำลังจะปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เงา เสียงกระซิบสุดท้ายก่อนหายไป ก้าวเข้าไปเลย Taidy นั่นคือความสำเร็จของเจ้า เจ้าไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป เมื่อได้ครอบครองความสุขที่คนอื่นไม่มี
เมื่อ Taidy ก้าวผ่านประตูไป ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีดอกไม้ ไม่มีอาณาจักรแห่งความสุข สิ่งที่เธอเห็นคือความว่างเปล่าอันไร้ขอบเขต ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีใคร มีเพียงความเงียบที่น่ากลัว โอบล้อมเธอไว้ Taidy เสียงแตกพร่า สิ้นหวัง นี่คือความสุขที่แท้จริงหรอ มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครเลย
ความว่างเปล่านี้คืออนาคตที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง เพราะมัวแต่ไขว่คว้าความสุขด้วยวิธีที่ผิด Taidy มองย้อนกลับไปถึงทุกสิ่งที่เธอทำลงไป ความขุ่นเคืองในเบื้องหลังยังคงตามหลอกหลอน และตอนนี้ความผิดหวังในเบื้องหน้าก็โอบล้อมเธอไว้ Taidy เสียงเศร้าสร้อย แล้วสิ่งที่ฉันทำลงไปทั้งหมดเพื่ออะไร ถ้าสุดท้ายแล้วมันเหลือแค่ความว่างเปล่าแบบนี้ เงา เสียงเริ่มอ่อนลงและเล็กลงมาก แสดงถึงการสลายตัว ความสุขที่เจ้าไขว่คว้าได้มาด้วยการทำลายผู้อื่น มันจะคงอยู่ได้อย่างไร ในที่ที่ไม่มีใครเหลืออยู่
ในห้วงสุดท้ายก่อนที่เงาจะสลายไป คำพูดสุดท้ายของมันได้กรีดลึกลงในจิตใจของ Taidy ความชั่วร้ายไม่เคยให้อนาคตที่แท้จริงแก่ใคร Taidy ได้เรียนรู้แล้วว่า สิ่งที่เธอได้รับในเบื้องหน้า คือความว่างเปล่าที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ความชั่วได้หลอกล่อให้เธอทำลายทุกอย่างในอดีต และเมื่อมองไปข้างหน้า ก็ไม่มีสิ่งใดเหลือให้หวังอีกแล้ว นอกจากต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด เงา กระซิบสุดท้ายก่อนหายไปอย่างสมบูรณ์ Taidy ความชั่วร้ายไม่เคยให้อนาคตที่แท้จริงแก่ใคร
ในความว่างเปล่าที่เย็นยะเยือก Taidy หันกลับไปมองเห็นประตูแห่งความหวังปลอมกำลังจะปิดสนิท ทันใดนั้น ความเงียบก็ถูกทำลายด้วยเสียงกระซิบอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงหลอกลวงของเงา แต่เป็นเสียงหัวใจของเธอเอง Taidy เสียงสะอื้นไห้ ผสมผสานด้วยความมุ่งมั่น ฉันจะต้องกลับไป ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
Taidy รู้ว่า เธอเหลือเวลาไม่มากแล้ว เธอต้องกลับไปเผชิญหน้ากับความจริง กลับไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความขุ่นใจที่เธอสร้างขึ้น เพราะถึงแม้จะเจ็บปวด มันก็ยังดีกว่าความว่างเปล่าที่เธอเห็นในเบื้องหน้า Taidy ตะโกนในใจ แม้ว่าอดีตจะเต็มไปด้วยความขุ่นใจ แต่ฉันก็ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับมัน ความสุขที่แท้จริง ไม่เคยต้องการให้ฉันทำลายใคร
Taidy กระโจนผ่านช่องว่างสุดท้ายของประตูออกมา และทันใดนั้น เธอก็กลับมายืนอยู่หน้ากระจกบานเดิมในห้องใต้หลังคา เงาได้หายไปแล้ว สลายไปพร้อมกับประตูแห่งความหวังปลอม แต่สิ่งที่คงอยู่คือความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจ ความขุ่นใจในเบื้องหลัง ที่เธอจะต้องจัดการกับมันให้ได้
Taidy ลงมาจากห้องใต้หลังคาอย่างช้าๆ เธอไม่ได้วิ่งหนีความผิดอีกต่อไป แต่กำลังเดินเข้าหาความจริง ดวงตาของเธอยังคงเศร้าหมองจากความผิดหวังในอนาคตที่เธอได้ก้าวไปสัมผัสมา เธอรู้ดีว่า เธอต้องทำในสิ่งที่ยากที่สุด นั่นคือการยอมรับและขอโทษ
เมื่อพบหน้าแม่ Taidy ไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ เธอโผเข้ากอดและกล่าวคำขอโทษจากส่วนลึกของหัวใจ การยอมรับความผิดเป็นก้าวแรกที่หนักอึ้งที่สุด Taidy เสียงสั่นเครือ แม่คะ หนูขอโทษสำหรับดอกท้อแก้ว และทุกเรื่องที่หนูทำไม่ดีลงไป แม่ เสียงอ่อนโยนและอบอุ่น Taidy ลูกรัก แม่รู้ บางครั้งลูกต้องก้าวเข้าสู่ความมืดมิด เพื่อจะเห็นว่าแสงสว่างนั้นมีค่าเพียงใด ลูกกำลังเผชิญหน้ากับความขุ่นใจในเบื้องหลัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริง
Taidy เข้าใจแล้วว่าการกระทำของเธอทำให้เธอได้รับบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำลาย หรือการครอบครองสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา แต่มันมาจากการยอมรับความจริง การแก้ไขความผิดพลาด และการสร้างความดีงามตั้งแต่วินาทีนี้ไป ตราบใดที่เราเลือกที่จะหันหลังให้กับเงานั้น แสงสว่างแห่งสำนึกก็จะส่องนำทางเราเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความชั่วให้ความขุ่นใจในเบื้องหลัง ให้ความผิดหวังในเบื้องหน้า ไม่มีทางลัดสู่ความสุขที่แท้จริง ความสุขนั้นจะต้องถูกสร้างขึ้นอย่างบริสุทธิ์ใจ